ดีแลน หวัง ส่งตรงคลิปสุด เอ็กซ์คลูซีฟ ทักทาย ชงตี้ฮั่วไทย ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับงานคอนเสิร์ตปาร์ตี้ ที่นักแสดงหนุ่มตี๋ซูเปอร์สตาร์แดนมังกร หวังเฮอร์ตี้ แวงฮีดี หรือ ดีแลน หวัง ดีแลนแวง ฟิตซ้อมจนพร้อมแล้วที่จะมาเสิร์ฟความสนุก พร้อมพบปะเหล่า ชงตี้ฮั่ว ชื่อด้อมแฟนคลับ ทุกคนอย่างใกล้ชิดให้ได้ใจสั่นระรัวพร้อมกัน ที่งาน สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ดีแลนแวงดี ปาร์ตี้คอนเสิร์ต in Bangkok งานนี้หนุ่มดีแลนตอกย้ำความฮอตแรงสร้างปรากฏการณ์ บัตรโซเอาอย่างรวดเร็ว ใครที่มีบัตรไว้ในครอบครองเตรียมตัวให้พร้อม แล้วไปสนุกด้วยกันได้เลยกับงานปาร์ตี้คอนเสิร์ตที่จะให้ทุกคนได้ รับประสบการณ์ตื่นตาตื่นใจที่ครบอรรถรสมากที่สุด และเซอร์ไพรส์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน ก่อนที่จะได้พบกัน ดีแลน หวัง ได้ส่งตรงคลิปสุด เอ็กซ์คลูซีฟ มาถึงแฟนๆ ให้ได้เตรียมตัวเตรียมหัวใจให้พร้อมก่อนมาเจอกัน สวัสดีครับ ผมหวังเฮอร์ตี้ครับ ผมตื่นเต้นมากๆ อีกสองสัปดาห์ดี ปาร์ตี้ของเราก็กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว พวกคุณพร้อมมาปาร์ตี้กับผมแล้วหรือยังครับ แล้วพบกันวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ที่ Impact Arena ผมรักคุณ แล้วเจอกันครับ บายบายเครื่องหมายตัวหนอน แค่เห็นรอยยิ้มและความสดใสของดีแลนเข้าไป เชื่อว่าทุกคนอยากตะโกนถามดังๆว่าขอคนเข้าใจกับสิ่งนี้ที่ทำให้ใจฟูและใจ ละลายยกด้อมแล้วถ้าใครเข้าใจก็กำบัตรไว้ดีๆ อีกสองสัปดาห์ก็จะได้ไปพบเจอกับหนุ่มฮอตคนนี้ด้วยตาเนื้อแล้ว ได้โปรดเตรียมตัวให้ดีเพราะปาร์ตี้คอนเสิร์ตครั้งนี้ดีแลนไม่ได้มาคนเดียว เขายังพา special guest และเหล่าพ้องเพื่อนมา ร่วมเสิร์ฟความมันให้ทุกคนได้มาสนุกกันเต็มอัตรา นอกจากนั้นยังเตรียมความพิเศษอีกหลายโชว์เพื่องานนี้โดยเฉพาะอีกด้วย บอกได้เลยว่า งานนี้มีแต่ความคุ้ม ดีแลนพร้อมมาตอบแทนความรักที่ทุกคนมอบให้เสมอมาผ่านความสนุกและความสุขที่ทุกคนจะได้รับจากปาร์ตี้คอนเสิร์ตครั้งนี้ รวมถึงผู้จัด ไอมี่ไทยแลนด์ ก็พร้อม support ไม่อั้นกับ production สุดอลังการ แสงสีเสียงจัดเต็มอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อให้ทุกคนในงานได้ดื่มด่ำไปกับช่วงเวลาแห่งความสุขร่วมกับดีแลนอย่างเต็มที่ ค่ำคืนนั้นจะเป็นค่ำคืนที่ดีแลนและเหล่าชงตี้ฮู้จะได้มาร่วมเก็บความประทับใจแบบไม่มีวันลืมไปด้วยกัน แล้วพบกันที่งาน สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ดีแลนแวงดี ปาร์ตี้คอนเสิร์ต in Bangkok ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ Impact Arena เมืองทองธานี ติดตามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook แอท อี เอ็ม Thailand ไอ จี และ Twitter แอท อี เอ็ม ที เอช หวังเฮอร์ตี้ จีน แวงฮีดี อักษรโรมัน แวงเฮดี เกิดวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หรือดีแลน หวัง ดีแลนแวง เป็นนักแสดง นักร้องเป็นที่รู้จักจากบทบาทเต้าหมิงซื่อในซีรีส์โทรทัศน์ของจีนในปี คศ สองพันสิบแปด เรื่องมิตอการ์เด้น รักใสใสหัวใจสี่ดวง ซึ่งผลักดันให้เขามีชื่อเสียงในระดับนานาชาติ นอกจากนี้เขายังมีชื่อเสียงจากผลงานอื่นๆในเรื่อง Love Between Fairy and Devil ของรักของข้า